อ่าสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาเฮง พาม่วนครับ แล้วก็ ทีมงานมาเฮงครับผมเนาะหามื้อนี้มาตามตัวเลขแนวทางพ่อเพชรไก่ย่างเด้อเพียงเด้อ ส้มตำอุดรครับผมเนาะเอามื้อนี้ มารับชมนำกัน เนาะอ่า งวดที่ผ่านมาฝันโค้งสุดท้ายพี่น้อง เนาะฝันเกี่ยวรถพี่น้อง ทะเบียนสองหนึ่งสาม เนาะออกสองสามครับ เนาะออกเต็มเต็มๆด้วยพี่น้องเด้อ ผู้หนึ่งฝันได้บนเนาะเจนางฝันได้ อ่าเจ็ดเก้าบนเนาะแต่ว่าพ่อเพชรฝันได้สองสามพี่น้องเนาะเอาเดี๋ยวมื้อนี้รอติดตามไปพร้อมกันครับอ่าครับผมสวัสดี
ครับสวัสดีครับสวัสดีแอดมินสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามพ่อเพชรไก่ย่างเนาะ
ครับผม อ่า
เอออดสวามาเนี่ย
เออ
เออเป็นไง
ต่อสายให้เนี่ย
เออ มาจังไง
อยาก อยากคุยกับ เอฟ ซี แต่หลายมือแล้วเด้
เต้โอ
เออ
เออ้
แสดงว่า เพิ่นมาบอกกันตัวนี้
โอ้ยเพิ่นวางสิเพิ่นหลังจากหวยออกบ่กี่มื้อเด้
เออ
เออ
เพิ่นมาว่า โอ้ยว่าซั่น
อืม
ก็มาบอกคักๆก็เป็นหยังคือเอาบ่เป็นว่าซั่น
โอ้ย
โอ้
เอาหาบเงินมากองเอาทองมา ขึ้นเฮียนมา
เออ
เต็มเฮียนเต็มซ่านอยู่กับเป็นหยังคือบ่เอาว่าซั่น
โอ
โอ้ย้ก็เอาบ้านนั้นเด้อบ้านเด็กที่ไหม
ว่ามันออกวันเลขที่เนาะ
เออ
บาดนี้มันมาออกอยู่รถคันที่จอดอยู่หน้าบ้านนี่
โอ
โอ
รถคันเก่าเนี่ยอันสองห้นึ่งสามเนี่ย
้ อันสองหนึ่งสามสองสองสามออกก็อยู่เนี่ย
อ่า
แมน
อืม โอ
เจ็ด้เก้ากับแมนเด้
เออ
อ่ะ
รถทะเบียนเก้าแล้วเก้าสามเจ็ดเก้า
โอ
เอาโถ
้
อ่า
เข้าถึงทะเบียนเก้าทะเบียนไหม
แมน แล้วที่นี่ อ่าโค้งสุดท้ายนะ
อ่ะ
โค้งสุดท้ายนะ อ่าผมฝันว่าได้ ก็เอาเอาบินมาให้นะ
เออ
แปดเก้านะ
เออ
ได้ได้บอกป่าบ่
บ่ บ่ได้บอก
เอาบ่บ่ได้บอกบ่
บ่
บ่ครับ โอ้เพิ่นบ่มาเนาะ
เออบ่ได้มา
ได้แปดเก้า แต่ว่าก่อนที่ออกอีกอัน ได้เจ็ดเก้าตรงๆเลยนั่งพาไม้อยู่นี่
เออ
อ่ะ
นั่งพาไม้อยู่นี่
เพิ่นมาบอก
มันออกมา ออกมาใหม่เลย
เอ๊ะ
อืม
นี่ออกอยู่ไม้ไม้ไผ่นี่ไหม
โอ
โอ
ที่ผมนั่ง้พานี่ไหม
้
ปะโท
นั่นแหละ
โอ้
เจ็ดเก้าค้ากักเลย
อืม
นี่
เออ เมื่อก่อนเลขสิออกนั่น
โอ้ย
ตัว ว่าเพิ่นเลยว่าเพิ่นมาโอ้ย โง่หลายตายซ้ำเลย
โง่หลายเตี้ย
หาท้องมาให้ก็เอาตั้งแต่บ้านเลขที่
ฮู้ว่า เออโง่หลายตายเช้าซั่น
เออ
กูว่าศูนย์แห้งแต่น้อว่าซั่น
นี่
โอ
อันเออ้ ป่านนี้ปรากฏว่าไอ้ที่เพิ่นมาเนี่ย งวดนี้นี่เนี่ย
เออ
อ่ะ
หลังจากที่เลขออกมาได้โอเคมื้อว่าเมื่อคืนว่านนี่เหรอเว้ย
นี่บัดนี้ โอ
อ่าอ่า
้
เมื่อคืนว่านนี่ว่าฝันว่า
อืม
เขาเจ้ามานั่งกินเลี้ยงอยู่นี่อีกแล้วเด้
โอ
เอา
้
คนนั่งกินกินเลี้ยงอยู่นี่บ่หน่อยเต็มเลยเด้
อ๋อ
เขาเจ้านั่งกินข้าวกันเต็มอยู่ ผมว่า กินเลี้ยงอิหยังกันสังสรรค์เฮฮาเปิดเพลงตึมตึมเนาะ
มา
บาดนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งลุกขึ้น เบิ่งนั่นกูมาสูนแห้งเลยเดี๋ยวนี้วะ เอาไม้มาให้กูดูว่าซั่น
เออ
ปรากฏว่าผู้หญิงผู้นี้นี่คือคนอดีตภรรยาที่เราเสียไป
โอ
อ
ที่เรา
้
ืม
เคยมาบอกดูๆนั่น
เออ
อ่า
ผู้บอกคือประจำอ่ะ
ปกติถ้าเรามานี่มันจะออกสี่หกคุณบ่
เออ
โอ้
บ่สี่หกกับสี่เจ็ดที่มันออก
เออเออ
อืม
นั่นละ
เออ
เรามาน่ะ
เออ
เอา
อืม
เอาไม้มาให้ อันกูบังกันหน้าว่าซั่น
เมื่อ
ผมมาสูนแห้งแล้วมัน มาโง่ตายหามันซะว่าซั่น
เออ
ว่าเอาไม้มาร้องดังๆดูว่าซั่น
เออ
ก็มักร้องเพลง
โอ
โอ้
อ่ะ ป่านนี้ ถ้าปกติถ้าเราม่านบ่
เออ
อืม
ถ้าเราม่านนี่คือถ้าเห็นเห็นผู้หญิงคนนี้นี่
เออ
อืม
มันสิออกสี่หก
น่ะ
อ่า
แห่งว่ายืนพื้นเลยสี่หกเนี่ย
แม่น
อืมอืม
ที่หกสี่เจ็ดนี่ยืนยืนไว้เลยทั้งได้
เออ อืม
ไม่ไม่อยู่บ้านหลังนี่
อืม
อืม
ก็สองสองหารบ่
เออ
นี่ละ
เพิ่นร้องเพลงจังไดบัดนี้
อืม
บ่ได้ร้องเอานี่ละศูนย์นะ
โอ้ศูนย์
ลุกขึ้นศูนย์นะ
เออ
มันศูนย์แห้งแท้ว่าซั่น
ทืบ ทืบตีนตึงตึงอยู่
ห้องขึ้นเออ
โอ้เอาไม้มาว่าว่าศูนย์แห้ง
เออมันศูนย์แห้ง มันมาโง่ตายห้ามันแท้มันเหลียใจว่าซั่น
เออ
เออเออ
ว่า
ที่ว่าตัวนี้บ่
เออ ฮะ
น้ำหนาตัวนี้บ่
แม่น
อืม
มันต้องมันต้องมีตัว
นี่
มันต้องมีศูนย์นำหน้า
เออ
เออ
ศูนย์สี่หกนี่ละ
โอ
เออ้ โอ
เออ้ ที่สี่หกสี่เจ็ดนี่
อืมอืม
ไว้
เออสี่หกสี่เจ็ดไปเลย
อ่างาน แต่แต่ว่า ถ้าเขาสิคิดอีกในหนึ่งเนาะแง่หนึ่งเนาะคือ
เออ
คนอยู่หันหลายๆมีผู้หญิงผู้นี้ยืนคนขึ้นคนเดียว
เออ ยืนขึ้นคนเดียว
อืม
อืม
แล้ววันสิมีหนึ่งนำบ่
อ่ะ
อ่า
เออก็เป็นไปได้เลยเนาะ
อืม
หนึ่ง ศูนย์สี่หกหนึ่งสี่หกท่านบ่นี่ไหน
บัดบัดนี้พ่อพ่อเพิ่นยืนขึ้นปุ๊บเพิ่นบอกว่าวัดสวนแห้งแท้ วัดสวนแห้งนะว่าซั่น ไอ้บักกันนั้นมึงลุกขึ้นดู <laughs> ชี้มาหาผมแหม
เออ
อ่ะ
เออ
ก็ลุกขึ้นตัวเนาะ
เออ
โอ้เขาสั่ง
เออ
เออ
อืม
ครับผมว่าซั่น <laughs> ลุกขึ้น
<laughs> ลุกขึ้นเลยโอ
เออ
้
ในฝันนะวะ
เออ
โอ้วะมาแจบได้เนาะมันมาบอกเลขก็มาแบบนี้ก็มาชวนให้กูแย่งเนาะ
อืม
ได้ผมเลยว่ามันต้อง มีผู้หญิงผู้หนึ่งนี่ นั่นแหละที่ยืนยืนไปสี่ สี่หกสี่เจ็ดนี่แหละ
อ๋อ
ศูนย์สี่หกนี่แหละ
เออ ยืนไว้ตัวนี้ก่อนบ่
อืมคือที่แม่นสี่หาน้ำบอก
เออ
เนาะ
เออผู้หญิงยืนคือผู้ชายผู้หญิงผู้หนึ่ง
เออเออมันลุกขึ้นพวกนั้นลุกขึ้น
อ่า
อืม
สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดนี่บ่
แมน
อื
อืม
นั่นแหละ
ม
ดูดสี่เงาเลยบาทนี่
เออ
อืม
แต่จะเริ่มบ้านเลขที่แล้วเพราะว่าเขาเจ้ามานั่งกิน
เออ เขาจะมากินเลี้ยง
เลี้ยงอยู่นี่
งวดที่แล้วมันเป็นทะเบียนบ้าน
แมน
งวดนี้อาจจะเป็นบ้านเลขที่โอ
อืม้
คือเราว่าสิขึ้นออกอยู่หรอกว่า
ต้องต้องหาเด้
เออ เอา
ตอนนี้ล่ะฝากไปถึง เอฟ ซีผู้คน้ติดตามอยู่
โอ เออ
อาจจะ
ครับเป็น
ที่บ่บอกว่า
อืม
อืมแต่ว่าตัวนี้เป็นว่าเป็นศูนย์แห้ง
ร้อย
บ้านเลขที่ก็บ่ทิมเนาะ
ครับนั่นล่ะ
อืม
อืม ปกติมา ถ้าเพิ่นมามันจะออกสี่หกเนาะ
เออ
อ่า
อืม ที่ก็ ก็เขาสิสวนแห้งเนี่ยคือเขาเขาบอกว่าเขามาบอกแล้ว
อ่าที่บ่เอาติ
หามหามเงินมาให้ มากองเอาทองมาให้เต็มเฮียนเต็มซ่านอยู่เป็นอย่างคือบ่เอา
อืม อืม
ก็บ่ฮู้ว่ามันสิไปออกคือรถเนาะรถคันนี้มันเป็นรถเก่าเรา
เงินมากกว่า เออ
โอ้
รถ รถ
โอ้รถรถคันของเราตั้งแต่ แต่ตะหุ่นนะ
แม่นมันเป็นชื่อเรา
โอ้ ก็จะได้เปลี่ยนทะเบียนเนี่ย
แม่น
เพราะว่าโอนมาเป็นชื่อเจ้าของ
แม่น มันทะเบียนเก่ามัน เก้าสาม เจ็ดเก้า
เออเออ
นะ โอ้ยใครก็สิไปฮู้เนาะ
เออแม่นอีเดียนล่ะ
อืมบอกเป็นโตรถเถอะดอกลูกขึ้นมาเลย
อ่า
โอ้ยมา ชวนให้กันเฮ็ดหยังคือบ่บอกเป็นโตรถเถอะดอก ว่า
เออ
ว่าขึ้นนอนก็ ถ้าฟังอยู่ได้ว่าบ่บอกกูเป็นโตเนาะ เอาถ้าซั่นเฮาก็เอาอันที่ตามที่เรา เคยให้โชคมาก่อนเนาะ
เออ
อืม
เออ แล้วก็อายุเราก็สี่สิบหกปีพอดีเด้
แม่น
โอ้
ที่เราเสียน่ะย่างเข้าสี่สิบเจ็ดเด้
เออ เออ
อืม
นั่นแหละ เนาะเอาเอาตามนั่นล่ะ
เอาตามนี้เนาะ
ครับ
โอเคครับผม
ตามนั้นซะก่อน
อืม
หาเทีย ยังอยู่ผู้เดียวหาเทียไอ้
อืม
เอฟซีคนมา
ใคร เอฟ ซี คนมาย่านบ่ทัน
อืมก็ ตนห่านเล่นเลย
เอาครับ เอฟ ซี ครับผมความฝันพ่อเพชรเบื้องต้น แต่อดีตศรีภรรยาผู้เก่าผู้คนเสียชีวิตไปนะครับเด้อ มายืนสี่บอกว่าศูนย์แห้งคักก็ท่านว่า
ถ้ามันไปเกิดแล้วยังมายืนสูงกันปังๆอยู่
เออ
อื
เออย้อนบอกเลขว่าเอาว่าท่านหาบทองมาให้บัดนี้ยังไปเอาอันอื่นเฉยอยู่ท่านว่า
ม
ประเทศมันแท้มันรถขั้นของเพิ่น คันทะเบียนสองหนึ่งสามนี่ครับ
อืม
เป็นรถคันเก่าของเพิ่นก่อนเพิ่นที่เสียชีวิตไปตอนก่อนเป็นชื่อเพิ่นทะเบียนเก่าหันเพิ่นเนี่ยก่อน
เก้าสามเจ็ดเก้า
เก้าสามเจ็ดเก้าเข้าตรงๆครับที่เขาเจ็ดเก้านะครับเนาะแล้วก็ทะเบียนไม่เข้าตรงๆอีกสองสามอีก
อืม อืม อืม
ครับ เอฟ ซี ครับผม
อืม อืม อ่ะ
เอาวันนี้ละครับผมโชคดีสู้ผู้ทุกคน
เบื้องต้นเบื้องต้นเนาะ
ผมเบื้องต้น
ครับ
อืม
ตกมันนำด้วยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี
อืม
คำว่าเศรษฐีจงเป็นของ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผม
อืม
โอ้ ใหญ่
อืม
เอา
เอาสละครับเนาะ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณพ่อเพชรครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
อ๋อ
ตกมันมาสุขทุกคนเด้อ
เฮงๆปังๆทุกท่านครับผม
ครับ